ทฤษฎีสะเทือนจักรวาล เราอาจอาศัยอยู่ในหลุมดำขนาดยักษ์ คุณกำลังมองดูจักรวาลจากด้านนอก หรือว่าจริงๆแล้ว คุณอยู่ข้างในมัน นักวิทยาศาสตร์บางคนเสนอทฤษฎีสุดสะเทือนว่า จักรวาลของเราอาจเป็นเพียง ภายในของหลุมดำยักษ์ที่กำเนิดมาจากอีกจักรวาลหนึ่ง หลุมดำ คือวัตถุในอวกาศที่มีแรงโน้มถ่วงมหาศาล แม้แต่แสงก็ไม่สามารถหนีออกมาได้ เวลาอาจหยุดนิ่งและกฎฟิสิกส์ที่เรารู้ อาจไม่ใช้ที่นั่นเลย นักฟิสิกส์บางคนเสนอว่า หลุมดำอาจไม่ใช่จุดจบของสิ่งใด แต่มันอาจเป็นจุดเริ่มต้นของจักรวาลใหม่ พวกเขาเชื่อว่าบิ๊กแบงที่สร้างจักรวาลเรา คือผลจากการกำเนิดของหลุมดำในจักรวาลอื่น ถ้าเป็นจริง จักรวาลของเรา คือจักรวาลที่ซ่อนอยู่ภายในหลุมดำ ในระดับที่ไม่มีใครคาดคิด ปัญหาคือ ไม่มีใครสามารถเข้าไปในหลุมดำ แล้วกลับมาได้ แต่เราอาจหาคำตอบจากการศึกษารังสีที่เล็ดลอดออกมา หรือจากรูปแบบการขยายตัวของจักรวาลในตอนนี้ บางคนถึงกับบอกว่า โลกที่เรารู้จักอาจเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆ ในโครงสร้างจักรวาลที่ใหญ่โตไร้ขอบเขต ถ้าทฤษฎีนี้เป็นจริง นั่นหมายความว่าเราไม่ใช่ทุกสิ่งในจักรวาล แต่เราอาจเป็นแค่ส่วนหนึ่งของบางอย่างที่ใหญ่กว่านั้น ใหญ่กว่าที่จินตนาการจะเอื้อมถึง แล้วคุณล่ะ เชื่อไหมว่าเราอาจอยู่ในหลุมดำ หรือคุณคิดว่าทฤษฎีนี้เป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน กดติดตามช่อง นักสืบข้ามเวลา ถ้าคุณอยากเดินทางข้ามจักรวาล ไปค้นหาความลับที่โลกนี้ยังตอบไม่ได้ แล้วเจอกันตอนหน้า กับเรื่องราวลึกลับที่คุณไม่เคยคิดว่ามีจริง